อาแมวหนูขึ้นไปทำไมหนูขึ้นไปได้หนูก็ต้องลงได้สิ หนูขึ้นไปได้หนูก็ต้องลงได้
ขึ้นได้ลงไม่ได้อะ
เออ ขึ้นเองก็ลงเองนะไม่มีใครเอาลงนะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ สู้สู้สู้
มันก็หลัง
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหนูชื่อสีทองค่ะหนูชื่อสีทอง
ขึ้นได้มันก็ต้องลงได้
หนูชื่อสีทองค่ะหนูแค่4
มันจะไปทางไหนเนี่ย
เดือนเองนะคะเนี่ย สีทองแค่4 เดือนเอง
ไปดาบานก็ได้
สีทองกำลังดื้อ
กองไว้ตรงเนี้ย
จะได้จุด
เลย
แล้วป้าไปแล้วอ่ะจุด
ยา
สีทองกำลังดื้อเลยใช่ไหม
ยากลับไปเลย
<laughs> อ่ะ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 โดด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  อ่ะโดดโดดโดด อ่ะโดดโดดโดด โดดจ้า โอ้ อ่ะโดดโดดโดด อ่ะ ปิ้ว
ถ่าย
อ่ะโดด
ถ่ายตอนโหลดเนี่ย
นั่นเดอ่ะโดดอ้าวเนี่ย
เอ้ยตัวนี้เนี่ยมันมาโดด
อีตัวนี้โดด
เออ
อ่ะ
โดดโดดโดดลงละอ่า
อีตัวนี้โดด แม่บอกให้แมวโดดหมาโดดเฉยเลย
ลงมาลูกเลยลงมาเลยลูกบอล
อ่ะ
ลงที่ทองลง
บอกให้
เออมันไม่โดดหรอกมันค่อยๆลงเลย
ลงมาลูกลงมา
โอ้โหเก่งจังเก่งจังนะตัวแค่นี้อ่ะรู้จักฉลาดซะด้วยนะนั่นแน่อ้าวได้แล้วไป
อ่า
ลงแล้วก็ไป อ่ะ bye bye ก่อนเร็วสีทอง
เดี๋ยวมันยืนไม่บ่ายมันก็
ยืน bye bye เอา
อืม
bye bye
นับถือเลยเนี่ย
ไม่ยอมหันหน้ามา
โอ้หวยกันเลย โอ้ เขาท่าเลยนะวันนี้